สาธุ สาธุ สาธุ
เลขหลวงตานี่ คันบ่เชื่อ มันอยู่ในวงการนี่แหละ เบิดนี่แหละ ที่หลวงตาเฮ็ดไว้ มันบ่ไปไสดอก มันอยู่ในนี่แหละ อยู่หม่องหลวงตาว่าเฮ็ดไว้เลยล่ะ หลวงตาจังกล้าเสี่ยงให้ ว่าหลวงตาบ่เคยผิดเด้ ซุงวดเอง หลวงตาได้ไปกดลอตเตอรี่ซุมื้อ จนเขาถามว่าเลขไผกันแน่วะ จนเจ้าของ <laughs> ผมเป็นกลับไปเอารูปเจ้าของ เพิ่นถามว่าหลวงตาสิมาหยังเนาะอีก มันแนมอยู่ แต่นอกว่าจะไอ้นี่ มันบ่มีดอก มันมีซ้ำ มันมีตัว อันนี้เลขที่แล้วไปนี่
อันที่ส่งให้เรา
ให้เพิ่น ตัวนี้ล่ะนี่ ที่คล้ายๆ กันกับตัวนี้ล่ะ
ครับ
มันมีอยู่ 426 เลขหลวงตาสามตัวนะ
ครับ
แล้วก็เลขท้าย 398350 มันบ่ทันหมดไหน บ่แม่น
อันนี้คือขาวๆ นะครับ
ตัวนี้แหละนี่ ตัวนี้เป็นสำรอง ตัว 35 สำรองเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลงพ่อเอาออก มันแม็กได้แน่นใช่ปะ เดี๋ยวเละลงวะ ลองเละของโยมเลย นี่ฉันมันแม็กได้แน่นเลย 55 เลขตัวนั้นเลขเป็นเลขรางวัล รางวัลใหญ่เลยเด้ นี่ที่สิบอกปล่อยเลขนี้ ปล่อยใบนี้แหละ ใบเดียวพอจบ นอกนั้นก็เสี่ยงเอา คือลอตเตอรี่ตัวนี้ ตัวนี้บน ได้ซื้อสำรองไว้ แต่มันสิสามตัวหน้าหรือสามตัวหลังก็บ่ฮู้ เพราะว่ามันสิมาแบบนี้ มันสิมา 826 339 ตามทะเบียนรถแดง คันแดงนะ ได้บ่
ครับ
มันสิมาตามทะเบียนของเพิ่นที่โยมว่าคันออกตัวนี้บ่มีเงินจ่ายนะ นี่มันสิมาอีกสันเด้อเลข คือปล่อยแล้วเลขตัวนี้มัน แต่ว่าแต่สิปล่อยมื้อใด คันผู้ใดสิมาเอากับโยมเอาไปโลด ให้เพิ่น คันเจ้าของมักก็ดึงเอาตัวหนึ่งตัวใด แต่เลขตัวนี้หลวงพ่อจับไว้ให้แล้ว บ่ต้องไปซื้ออีก
ครับ
เสี่ยงเบิ่งกับหลวงพ่อเบิ่งว่ามันโยมดวงกับโยม ดวงโยมกับหลวงตานี่มันสิเข้ากันได้บ่ คันเข้ากันได้โอเคเลยแบบนี้ งวดต่อไปบ่ต้องหากินยาก นี่มีแต่หาหนึ่ง นี่ล่าง ล่างสามตัวล่างได้นี่ 555226ตัวนี้เก็บไว้เลย
ครับ
เข้าใจป่ะคันบ่ให้ไผบ่ได้ตัวนี้คือให้โยมโดยเฉพาะเลย เสียสร้างมัน พอขี่มาหาหลวงตาแล้วตรงคัดนี้ล่ะ
อืม
เห็นป่ะ
อันนี้ซื้อต้นหนาไว้เลยป่ะครับ
ทะเบียนรถเด้
อ๋อที่เป็นรถหนา
655นั่น
อ๋ออันนี้ซื้อ55หนา
55นะ
ครับ
226
ครับ
นี่คือลอตเตอรี่เสี่ยงที่สุดนี่คือตัวนี้ หนึ่งที่หนึ่งที่หัน นี่หลวงตาสิจับคู่ไว้ให้หมดแล้ว อย่างนั้นมันก็บ่พลาดดอกหน้าหลังหน้าหลังเลยล่ะคันออกมาเป็น26ตัวนี้สุกหน้าหลังหน้าหลังเลยสามตัวหน้าละ คันมันดวงมันดีเฮาก็ โดนบุ่มเลยว่ามาหาหนึ่งนี่993 851บนเลย เต็มเต็มเลยล่ะพวกซุ่มนี่ จากไหนมันก็ออกให้ได้
อืมครับ
งวดนี้คันโอ้ยคันแม่นหลวงตายังอันนี้ประกันเลย ก็ได้เลขตัว62กับ26
อันนี้เลขท้ายมาแท้
มาแท้ อันนี้บน นี่มันมาในนามเลขบนนี่บอก1หาร บน แต่ว่ามันรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลที่สองหรือสามตัวหนาหรือบลู แต่นี่มันต้องละอันนี้มันลาง มันเป็นหลักล่างอย่างซี่ล่าง นี่ล่างก็เล่นเล่นอย่างซี่ ล่าง นี่ก็ล่าง
นี่นะครับ
อย่าได้ปีบเลยแหละถ้าเบิ่งกันบกระโดดยงนี่ นี่ เขาซื้อเหล็กตัวจังซี่แหละเขาเป็นว่าเขาจังได้หลายใบ
โอ้39 39นี่สิมาเลขได้ครับนี่
ล่าง
เลขล่าง
สองตัวล่าง
สองตัวท้ายลอตเตอรี่
ท้ายลอตเตอรี่แล้วท้ายลอตเตอรี่รุดจากไอ้93โอ้39แล้วมันสิเป็นหาสามไอ้35ทันทีเลย
อ๋อครับ35
นั่นคันเขาเพิ่นบ่เอาเลขเก่ามาใส่ได้ เขาต้องเอาเลขหามาแทนมันเลขหามันจะกระโดดมาเลยทันทีเลยมันจะมาแทนเลขเก่า มันก็จะเป็น39ไปเลย
อ๋อครับ
นอกนั้นสิลงไปกว่านั้นก็บ่ลง จะอยู่แค่3โอ้อยู่แค่5 3มันเป็นตัวหลักมันแล้ว
แสดงว่าตัวนี้ตัวกัน
ตัวกันแล้วนี่
แต่ถ้าบ่มา39ก็สิลงมา35
35ทันทีเลย
ก็คืออยู่นี่นี่แหละ
อยู่ในนี่ล่ะ เลขซุ้มนี่นะว่ามัน คนหลวงตาก็สิสังหรณ์ใจปานนี้เลยมันสิปานนั้นบ่เว้ยว่า เลขตัวนี้นี่หลวงตาเอาตั้งแต่มือแรกเลยเห็นไหม39 39เรียงเบิ่งว่ามันสิมาอยู่39กับ15นี่1 1 15นี่ดึงแทนมาดึงแทน26เลย
อ๋อครับ
ดึงแทน62ที่หลวงตาโพสไปที่แรก ใบ26ยังอีก ให้เพิ่นเอามาอยู่39อยู่10ใบ53 35 10ใบ ตัวนั้นแค่สองตัวเองเดี๋ยวตัวนี้มันหลายใบ เดี๋ยวเลี้ยง62 15แต่ว่าเขายางละ3-4ใบ
อยู่ที่นี่มีแค่สี่หาเลขมี35 39 15 26
แม่น
อ๋อ
สี่เหล็กสี่ขุม
ครับ แต่เทียเนี่ยคืออยู่นี่เน้น39กับ 35แต่ว่าที่15นั่นคือจะเป็นเลขสามตัว
39 เลขบน 3ตัว
สามตัวรางวัลที่หนึ่ง
แมน
<laughs>
ขนออกรางวัลที่หนึ่งก็แจ็คพอตแตกแล้วลงตานี่ก็
แต่ว่าบ่มีอะไรเนาะครับเนาะ
ไปนักเติบอยู่ ฮะ
บ่มีอธิบายหลวงตาว่าที่ว่า บอก
715ฮะ
715
715หาแล้วบ่มี
อ๋อก็เลยได้615แทน
ได้615แทนนี่
อืม โอ้1กับ7มันก็ตัวเดียวกันเนาะ8 6 8
กันแม่นหลวงตาได้จับใบแล้วมันสีจังสีจังสีแล้วมันจังใดจังใด <laughs> ก็หลวงตานี่เลยอยากให้ได้ เพราะว่าเขาว่าบอกให้ซื้อเองก็มันนี่ก็เลยว่าให้คนอื่นซื้อให้เขารวยดีกว่าเว้ยว่า ตอนนี้พอรุ่นแห้งเรื่องถึงพิษถือก็ยังยิบเจ้าของกันสั่นเอาไว้หมดใบเจ้าของก็ได้
อ๋อที่แน่ๆคือมือหลังเขาเสียมาเอามาให้อีก
มืออื่นเพิ่นว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วบ่มามื้อนี้
สองตัวเลขป่ะครับ
สองโต 95 39กับ 35ลูกลางล้วนๆเลยตัวนั้น
39 กับ 35 อ๋อ ครับ ซื้อแค่สองตัวนี้ก็พอ
พอยงบ่ต้องแล่นไปใส่เลย
อ๋อ
ผิดก็สร้างมันถือก็สร้างมัน ก็มาหาหลวงตาจนได้
ครับ
ในหลวงตี ถือห้วย
ครับชื่อแท้ๆ
ซื้อล่วงไว้ให้หมดแล้วโค้งสุดท้ายคือว่า คุณนายนั่นย่านอย่างเดียวคือย่านเขาเราซื้อบ่ได้อยู่อุดร
<laughs> อืม
เพราะว่าเราซื้อนี่เราบ่ซื้อน้อยคือแต่เฮาก็ซื้อเป็นหลักล้าน
อืมครับ
คือคันแม่นเขาสิเอาเลขแต่เฮาไปปล่อยก่อน เจ้ามือนั่นเขาสิไปขายให้คนอื่น เจ้ามือนั่นที่กัก
อืม
คุณนายนั่นกักไว้ว่านี่เขาสิเอาขายให้ลูกน้องเขานะคือลูกน้องคนใดเขาสนิทก็เขาสิขายให้คนนั้น เลขตัวนี้
อ๋อ
335นี่คือหลวงตาไปเห็นอยู่ในต้นจบก กับเพิ่นเห็นในหัวพญานาค
อืม
ในเพิ่น แต่กัน26ซุมนี้ได้เบิดนี่ แต่คิดจังไดล่ะมันสิผิดบังมันบ่บังบ่ได้ดอกแต่มันสำคัญแต่ว่าเฮา ในคนสื่อเนาะเฮ็ดจังได
แมนครับ
เฮาสิปฏิเสธเขาว่าเราคนเป็นร้อยๆคนเขาสิซื้อ
อันนี้เขาถาความหวังคนเป็นทางประเทศทั้ง
แม่น
ประเทศได้นี่
นี่ เลขโค้งสุดท้าย บัดนี้มือโค้งสุดท้ายปุ๊บหลวงตาให้สิแน่นจังซี่เด่นจังซี่
อ๋ออันนี้คือโค้งสุดท้ายมั้งครับเนี่ยสิให้
นี่เขียนไว้แล้วเว้นนี่เพราะว่านอนบ่หลับเด้มันหนหวยอันพวกก็สิลงเล่น Facebook ไป <laughs> คุณยิงก็บ่ด่ามาแต่พูดว่าตายปล่อยแล้วมันสิซื้อได้บ่ล่ะท่าน
5139 513952อ๋ออันนี้คือบอกตัวเดียวเลยนะครับเนาะ
แม่น
51 บน
นี่ สรุปแล้ว
39ล่าง
นี่ละวันที่ 1 พฤษภาคมมาตัวนี้ละ
สรุปแล้ว
สิกลับเอาก็กลับสิไปก็บ่กลับมันก็บ่คือก็ไปมาลากลับ
นี่นะครับลอตเตอรี่ที่หลวงตา เราจับไว้ให้ครับ เลขทั้งหมดครับนี่ก็จะมี15มี39 26 51ครับ แล้วก็
62
62 35 39ประมาณนี้ครับนี่คือหลวงตาเรา
3 เน้น
เน้นให้ครับ นี่ทั้งหมดนี่อยู่กับผม หลวงตาเป็นให้โชคได้นี่ ทั้งหมดนี่ครับมีซ้ำนี่แหละ
50 ใบ
<laughs> นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ โชคโชคโชคด้วยครับเด้องวดนี้1 กรกฎาคม64ครับ มักตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ หลักๆนะครับเนาะ39 35 15 51 26 62ครับ ประมาณนี้ครับ สิถือรางวัลใหญ่กับงวดนี้ละเด้อผมเด้อ มันๆครับหลวงตาให้โชคแล้วครับ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
อืม